โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนอัดหน้าจอ FiveM นะครับ ผ่านโปรแกรม OBS นะครับ เอ่ออันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนเปิด OBS ของทุกคนขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่มี OBS นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคหลังจากเปิดนะครับ ให้ไปที่ Setting นะครับผม แล้วก็ไปที่ Output นะครับ จากนั้นไปที่ Recording นะครับ ตัวนี้จะเป็น Setting สำหรับเอ่อการอัดวิดีโอนะครับ นี่นะ อันแรกผมก็ปรับเป็น ซี บี อาร์ นะครับ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็ทำตามคนอื่นเข้ามาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ทำแล้วมันก็ลื่นนะครับ เอ่อเรื่องสเปคคอมก็ กลางๆนะครับ ก็ไม่ได้ต่ำไม่ได้สูงมากนะครับ เป็น ไอ สาม Gen สิบ Ram สิบหก นะครับ Gt หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะการ์ดจอ ใครที่สเปคประมาณนี้ก็ setting ตามผมได้เลยนะครับ อ่า อันแรกก็ ซี บี อาร์ นะครับ bitrate อันที่สองเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนเอ่อ keyframe นะครับ เป็น สอง เอส นะครับ แล้วก็อันนี้นะ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ปรับเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะ จนถึง fast ถ้ายิ่งต่ำมันจะยิ่งสูง แต่ถ้ายิ่งสูงมันจะยิ่งต่ำนะครับ ถ้ายิ่งต่ำคุณภาพจะยิ่งดีนะครับ ถ้ายิ่งสูงก็ คุณภาพก็จะยิ่งต่ำลงนะครับ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจในสเปคคอมตัวเองนะครับ ก็ลองปรับ very fast นะครับ แล้วก็ไล่ระดับลงมานะครับ ถ้าอันไหนมันอัดแล้วลื่นก็ใช้อันนั้นนะครับ โอเค ส่วนตัวผมใช้ super fast นะครับ จากนั้นก็กด apply แล้วก็โอเคออกมาได้เลยนะครับ โอเค อันดับต่อไปนะครับ เป็นการ สร้างโปรไฟล์ใหม่นะครับ เพื่อจะอัดคลิป FiveM นะ แล้ว อันดับแรกอะทุกคนมาตรงเนี้ย มันจะยังไม่มี เป็นแบบหมวดหมู่พวกนี้นะ ให้ทุกคนอะคลิกขวาแล้วก็กด add นะครับ พอ add เสร็จนะครับ ให้กดโอเคนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่กดนะครับ ถ้าผมกด จอมันจะดำนะครับ ซึ่งทุกคนจะ มองไม่เห็นนะครับ โอเค สมมติว่าทุกคนกดโอเคไปแล้วนะ ทุกคนกดโอเคไปเนี่ย ทุกคนจะได้ตรงนี้มานะครับ มันจะเป็นแบบโปรไฟล์โล่งๆนะ ให้ทุกคนอ่ะกดคลิกขวาที่ช่องว่างที่สองนะครับ คลิกขวาปุ๊บกด add นะครับ แล้วก็ไปที่เกม Capture นะครับ รูปจอยเกมนะ กดสร้างขึ้นมาครับ แล้วก็จะตั้งชื่อ จะตั้งชื่อก็ได้นะครับ เป็นชื่อ FiveM อะไรประมาณนี้นะครับ พอตั้งเสร็จเนี่ย กดโอเคนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ อันแรกนะครับ โหมดนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ เลือกอันที่สองนะครับ นี่นะ กดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็กดโอเคนะครับ โอเค หลังจากนั้นทุกคนจะได้โปรไฟล์นี้มานะครับ ซึ่งพอได้มาเนี่ย ทุกคนต้องเปิดตัวเกมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนไม่เปิดตัวเกมเนี่ย มันจะไม่ขึ้นภาพให้ตรงนี้นะครับ อ่าโอเค หลังจากที่เปิดตัวเกมนะครับ ทุกคนก็มากดตรงนี้นะ ซึ่งผมจะยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าผมเปิดแล้วถ้าผมเลือกเนี่ย จอผมจะดำนะครับ ทุกคนจะมองไม่เห็นว่า ว่าผมเนี่ยกำลังอัดคลิปนะครับ แต่ผมจะขึ้นรูปให้นะว่ามันต้องกดอะไรตรงไหนบ้างนะครับ โอเค สมมุติว่าตอนนี้ผมเปิดตัวเกมแล้วนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยก็มากดตรงนี้ Windows มันจะเป็นช่องว่างนะครับ ทุกคนกดหนึ่งทีปุ๊บ พอกดเนี่ย ถ้าทุกคนเปิด FiveM เนี่ย มันจะเป็นตัวเลือกเป็น choice ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ นี่แบบนี้นะครับ ให้ทุกคนเลือกประเทศที่ทุกคนเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟต่อยเซิร์ฟ roleplay นะครับ ทุกคนเลือกลงไปเลยครับ พอกดสมมุติทุกคนกดเลือกเนี่ย ผมจะเลือกเป็นอะไรดีสองอย่างนี้มันอันนี้คืออะไรเนี่ย ถ้าผมเลือกอันนี้ได้ไหมโอเคภาพไม่ขึ้นนะครับ สมมุติว่านี่คือหน้าจอ FiveM ของผมแล้วกันนะครับ ถ้าทุกคนกดเลือกเนี่ย พอเลือกถ้าถูกถ้าเลือกถูกอันนะครับ มันตรงเนี้ยมันจะขึ้นภาพ FiveM นะครับ เป็นรูปของทุกคนเลยนะครับ ที่ว่ากำลังทำอะไรอยู่ณตอนนั้นนะครับ พอขึ้นแค่นี้เนี่ย ก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็คือสามารถกดตรงนี้เพื่อ recording ได้นะครับ แล้วพอกด stop เนี่ย ไฟล์ recording เนี่ย มันจะไปอยู่ในไฟล์วิดีโอที่ทุกคนตั้งค่าเซฟไว้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่ผมสอนนะครับ เพราะว่าผมแบบก็เพิ่งหัดทำ YouTube นะครับ ก็ยังพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ